สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่พื้นที่แห่งการเติบโต ที่ซึ่งเราจะค้นพบความงดงามในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ แต่ตอบได้ยากยิ่ง คุณเคยรู้สึกแตกสลายบ้างไหมครับ อาจจะไม่ใช่การแตกสลายทางกายภาพ แต่เป็นการแตกสลายจากข้างใน ความรู้สึกเหมือนกระจกใจที่เคยใสสะอาดเกิดรอยร้าว รอยร้าวที่เกิดจากการถูกปฏิเสธ จากการสูญเสีย จากความผิดหวัง หรือจากความล้มเหลวในสิ่งที่เราทุ่มเททั้งหัวใจ เราทุกคนต่างมีรอยร้าวเป็นของตัวเอง บางรอยอาจเป็นแค่รอยขีดข่วนเล็กๆ แต่บางรอยก็ลึกและกว้าง จนเราคิดว่ามันไม่มีทางจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ในสังคมที่เชิดชูความสมบูรณ์แบบ เราถูกสอนให้ซ่อนรอยร้าวเหล่านี้ไว้ เราพยายามปกปิดมันด้วยรอยยิ้มจอมปลอม หรือพยายามลืมมันไป ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่ยิ่งเราพยายามซ่อนเท่าไหร่ รอยร้าวเหล่านั้นก็ยิ่งส่งเสียงสะท้อนของความเจ็บปวด ดังขึ้นในใจของเรามากเท่านั้น แต่วันนี้ ผมอยากจะชวนคุณมามองรอยร้าวเหล่านั้นในมุมมองใหม่ มุมมองที่จะไม่เพียงแค่เยียวยา แต่จะเปลี่ยนบาดแผลของคุณให้กลายเป็นงานศิลปะชิ้นเอก ผ่านเรื่องเล่าของปรัชญาโบราณจากญี่ปุ่น ที่เรียกว่า Kintsugi ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาอันเงียบสงบของญี่ปุ่น มีช่างปั้นดินเผาหนุ่มคนหนึ่ง นามว่าเคนจิ เคนจิเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เขาทุ่มเทชีวิตและจิตวิญญาณให้กับการปั้นดินเผา เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเขา คือการสร้างสรรค์ถ้วยชาที่สมบูรณ์แบบ ไร้ที่ติ ถ้วยชาที่มีรูปทรงสมดุลที่สุด ผิวสัมผัสเรียบเนียนที่สุด และสีเคลือบสีน้ำเงินเข้มที่งดงามที่สุด ทุกๆวัน เคนจิจะตื่นแต่ฟ้ายังไม่สาง เขาจะนวดดินด้วยความรัก สัมผัสถึงลมหายใจของมัน เขาจะขึ้นรูปถ้วยบนแป้นหมุนด้วยสมาธิอันแน่วแน่ ทุกการเคลื่อนไหวของนิ้วมือเต็มไปด้วยความแม่นยำและความตั้งใจ เขาทิ้งผลงานที่ดีไปนับร้อยนับพันชิ้น เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือความสมบูรณ์แบบเท่านั้น หลังจากใช้เวลาฝึกฝนมานานหลายปี ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง เคนจิได้สร้างถ้วยชาที่เขามั่นใจว่ามันคือผลงานชิ้นเอก มันมีรูปทรงที่งดงามราวกับบทกวี ผิวของมันเรียบลื่นดุจแพร่ไหม และสีเคลือบสีน้ำเงินเข้มของมันก็ล้ำลึกราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขามองดูผลงานด้วยหัวใจที่พองโต นี่แหละคือความสมบูรณ์แบบที่เขาตามหามาทั้งชีวิต เคนจินำถ้วยชาใบนั้นไปมอบให้กับอาจารย์ของเขา ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านเครื่องปั้นดินเผาผู้ชราภาพและเปี่ยมด้วยปัญญา อาจารย์รับถ้วยมาพิจารณาอย่างช้าๆ ท่านหมุนมันในมือ สัมผัสความโค้งมน และมองลึกลงไปในสีเคลือบอันงดงามนั้น งดงามมากเคนจิ อาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่ยังไม่ทันที่อาจารย์จะพูดจบ เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ถ้วยชาใบนั้นกลับลื่นหลุดจากมือของอาจารย์ ตกลงสู่พื้นหินของโรงปั้นและแตกออกเป็นชิ้นๆ ต่อหน้าต่อตาของเคนจิ โลกทั้งใบของเคนจิราวกับหยุดหมุน ความสมบูรณ์แบบที่เขาสร้างขึ้นด้วยหยาดเหงื่อและหัวใจ บัดนี้ได้กลายเป็นเพียงเศษกระเบื้องที่ไร้ค่า หัวใจของเขาแตกสลายไป พร้อมๆกับถ้วยใบนั้น ความโกรธ ความผิดหวัง และความเสียใจ ถาโถมเข้าใส่จนเขาทรุดตัวลงกับพื้น ทำไม เคนจิตะโกนออกมาทั้งน้ำตา ท่านทำลายมันทำไม อาจารย์ผู้ชรามองลูกศิษย์ของท่านด้วยสายตาที่สงบนิ่ง และเปี่ยมด้วยความเมตตา ท่านไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ก้มลงเก็บเศษถ้วยชาที่แตกละเอียดนั้นขึ้นมาทีละชิ้น ทีละชิ้น อย่างทนุถนอม หลายวันผ่านไป เคนจิจมอยู่กับความทุกข์ เขาไม่ยอมแตะต้องดินหรือแป้นหมุนอีกเลย ความฝันของเขาได้พังทลายลงแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง อาจารย์ได้เรียกเขาเข้าไปในห้องทำงานเล็กๆ ที่อยู่ด้านหลังโรงปั้น บนโต๊ะทำงานนั้น เคนจิเห็นเศษถ้วยชาของเขาวางเรียงรายอยู่ ข้างๆนั้นมีถ้วยเล็กๆ ที่บรรจุยางไม้สีดำสนิท ที่เรียกว่าอูรุชิ และผงทองคำละเอียดที่ประกายระยิบระยับอยู่ เจ้าเห็นว่าถ้วยนี้ตายแล้วใช่หรือไม่เคนจิ อาจารย์ถามขึ้น เจ้าเห็นว่ามันเป็นเพียงของที่แตกหักและไร้ค่าใช่หรือไม่ เคนจิพยักหน้าอย่างเศร้าสร้อย แต่นั่นเป็นเพราะเจ้ามองเห็นแค่การแตกหัก แต่เจ้ายังไม่ได้มองเห็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ อาจารย์ค่อยๆนำเศษถ้วยชาชิ้นหนึ่งขึ้นมา ทายางไม้ที่รอยแตกอย่างปราณีต แล้วนำไปต่อกับอีกชิ้นหนึ่งอย่างบรรจง จากนั้นท่านก็โรยผงทองคำละเอียดลงไปบนรอยต่อที่ยังไม่แห้งนั้นอย่างแผ่วเบา นี่คือ Kintsugi อาจารย์อธิบาย แปลว่าการเชื่อมต่อด้วยทองคำ เราไม่ได้พยายามที่จะซ่อนรอยแตก ในทางกลับกัน เรายกย่องมัน เราทำให้มันโดดเด่นขึ้นด้วยทองคำ เพราะรอยแตกเหล่านี้คือส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของถ้วยชาใบนี้ มันคือสิ่งที่ทำให้ถ้วยชาใบนี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลก เคนจิมองภาพนั้นอย่างตกตะลึง เขาเฝ้าดูอาจารย์ของเขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ ค่อยๆ ประกอบเศษชิ้นส่วนที่แตกสลายเข้าด้วยกัน อย่างอดทนและใส่ใจ ทุกรอยต่อที่เคยเป็นบาดแผลอันน่าเกลียดในสายตาของเขา บัดนี้ได้ถูกเติมเต็มด้วยเส้นทางสีทองที่งดงามราวกับสายฟ้าบนท้องฟ้ายามค่ำคืน และเมื่อถ้วยชาใบนั้นถูกซ่อมแซมจนสมบูรณ์ เคนจิก็ถึงกับพูดไม่ออก มันไม่เหมือนเดิม แต่มันมันงดงามกว่าเดิม รอยแตกที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว บัดนี้ได้กลายเป็นลวดลายแห่งทองคำที่บอกเล่าเรื่องราวของการแตกสลายและการเยียวยา ถ้วยชาใบนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบในแบบที่เขาเคยต้องการ แต่มันสมบูรณ์ในแบบของมันเอง มันมีเรื่องราว มันมีจิตวิญญาณ และมันแข็งแกร่งกว่าเดิม ในวินาทีนั้นเอง เคนจิก็ได้เข้าใจบทเรียนที่อาจารย์ของเขาต้องการจะสอน ความงดงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในการไร้จึงตำหนิ แต่อยู่ในเรื่องราวที่ถูกบอกเล่าผ่านรอยแผลเป็นต่างหากล่ะ เรื่องของเคนจิและถ้วยชา Kintsugi ก็ไม่ต่างอะไรจากเรื่องราวชีวิตของเราทุกคนเลยใช่ไหมครับ เราทุกคนต่างก็คือถ้วยชาใบนั้น เราต่างเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้เราแตกสลายในทางใดทางหนึ่ง อาจจะเป็นการถูกไล่ออกจากงาน ธุรกิจที่ไปไม่รอด ความสัมพันธ์ที่ต้องจบลง หรือคำพูดของใครบางคนที่ทำร้ายจิตใจเราจนเกิดเป็นรอยร้าวที่มองไม่เห็น และเช่นเดียวกับเคนจิในตอนแรก เรามักจะมองว่ารอยร้าวเหล่านั้นคือความล้มเหลว คือความอับอาย คือตำหนิที่เราต้องซ่อนไว้ให้มิดชิดที่สุด แต่ปรัชญาของ Kintsugi สอนให้เรามองมันในมุมกลับกันโดยสิ้นเชิง Kintsugi สอนให้เราว่า อย่าซ่อนบาดแผลของคุณ แต่จงยกย่องมัน อย่าอับอายในความผิดพลาดของคุณ แต่จงเรียนรู้จากมัน และใช้บทเรียนนั้นเป็นดั่งทองคำที่จะเชื่อมประสานตัวตนของคุณให้แข็งแกร่ง และงดงามยิ่งกว่าเดิม แล้วเราจะนำศิลปะแห่ง Kintsugi มาปรับใช้กับรอยร้าวในชีวิตของเราได้อย่างไรครับ ผมอยากจะขอเสนอขั้นตอนง่ายๆ สี่ ขั้นตอนที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปรัชญานี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง รวบรวมชิ้นส่วนที่แตกสลาย Acknowledge and gather the pieces เช่นเดียวกับที่อาจารย์ของเคนจิ ก้มลงเก็บเศษถ้วยทุกชิ้นอย่างทนุถนอม สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อเผชิญกับความล้มเหลวก็คือ การยอมรับมันอย่างตรงไปตรงมา อย่าปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่จงเผชิญหน้ากับมัน แล้วค่อยๆสำรวจชิ้นส่วนที่แตกกระจายไป ชิ้นส่วนเหล่านั้นคืออะไร มันคือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ มันคือความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้น มันคือการได้เห็นว่าใครคือเพื่อนแท้ที่ยังอยู่เคียงข้างเรา การรวบรวมชิ้นส่วนเหล่านี้คือการให้เกียรติกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่ามันจะเจ็บปวดก็ตาม ขั้นตอนที่ สอง เตรียมยางไม้และทองคำ ในทางปฏิบัติ ยางไม้และทองคำของเราก็คือทัศนคติและความรักในตัวเองครับ มันคือการที่เราหยุดกล่าวโทษตัวเอง หยุดตอกย้ำความผิดพลาด และเริ่มต้นที่จะให้อภัยตัวเอง มันคือการพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาว่าไม่เป็นไรนะ เราทำดีที่สุดแล้ว ความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าทั้งหมดของเรา ทองคำของเราคือความเชื่อมั่นว่าเราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ คือความเข้มแข็งที่เราค้นพบในตัวเอง ในยามที่อ่อนแอที่สุด
ขั้นตอนที่ สาม เชื่อมประสานด้วยความตั้งใจ Mend with intention ขั้นตอนนี้คือการลงมือทำ คือการนำบทเรียนที่ได้เรียนรู้ ชิ้นส่วนที่รวบรวมมา และทัศนคติเชิงบวก ยางไม้และทองคำมาใช้ในการซ่อมแซมชีวิตของเราอย่างช้าๆ และประณีต มันอาจหมายถึงการลุกขึ้นมาสมัครงานใหม่อีกครั้ง ด้วยความเข้าใจในจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองมากขึ้น มันอาจหมายถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และเรียนรู้จากอดีต มันคือการประกอบสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ ทีละชิ้น ทีละชิ้น โดยไม่รีบร้อน และใส่ใจในทุกรายละเอียด ขั้นตอนที่ สี่ ชื่นชมความงามของรอยแผลเป็น Appreciate the golden scars นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้แล้ว อย่ามองย้อนกลับไปด้วยความเสียใจ แต่จงมองรอยแผลเป็นสีทองของคุณด้วยความภาคภูมิใจ รอยแผลเป็นจากการตกงานครั้งนั้นทำให้คุณค้นพบอาชีพที่ใช่จริง ๆ รอยแผลเป็นจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าทำให้คุณรักตัวเองเป็น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมได้ รอยร้าวเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอลงเลย แต่มันคือเครื่องยืนยันว่าคุณได้ผ่านอะไรมาบ้าง คุณได้ต่อสู้ คุณได้เรียนรู้ และคุณได้รอดชีวิตมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม ชีวิตของคุณก็คืองานศิลปะ Kintsugi ชิ้นเอกที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก เรื่องราวของคุณถูกจารึกไว้ในทุกรอยต่อสีทองนั้น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณงดงามอย่างแท้จริง ครั้งต่อไปที่คุณส่องกระจก ลองมองให้ลึกกว่าภาพที่เห็นภายนอก ลองมองหารอยร้าวของประสบการณ์ ที่หล่อหลอมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ และแทนที่จะพยายามลบเลือนมัน ลองกระซิบกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือรอยต่อแห่งทองคำของฉัน และมันงดงามเหลือเกิน ขอบคุณที่ใช้เวลาเดินทางร่วมกันในวันนี้ ขอให้คุณค้นพบความงดงามในทุกรอยร้าวของชีวิตนะครับ นะคะ สวัสดีครับ